สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr วันนี้นะครับผมจะมาพูดคุยกันถึงความรู้สึกหลังชมภาพยนตร์เรื่อง Red Life เรื่องราวในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ ก็จะเล่าถึงตัวละครหลักสองตัวนะครับ คนแรกเนี่ยคือส้ม หญิงสาววัยมัธยมปลายที่มีคุณแม่เป็นโสเภณี แน่นอนว่าแม่ของส้มต้องขายบริการใช้ร่างกายตัวเองเนี่ยเป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน เพื่อที่จะส่งลูกสาวให้เรียนสูงๆ ตัวละครหลักอีกคนหนึ่งนะครับ ก็คือเต๋อวัยรุ่นติดยาที่งานการไม่ทำนะครับ ได้แต่วิ่งราววิ่งชิงปล้นไปวันๆ โดยเต๋อเนี่ยมีแฟนชื่อไมค์ซึ่งไมค์ก็เป็น sex worker เป็นโสเภณี ซึ่งแน่นอนละครับว่าทั้งเต๋อทั้งไมค์แล้วก็ทั้งส้มเนี่ยต่างก็ต้องการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิต ยกระดับฐานะของตนเอง ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากๆนะครับสำหรับวัยรุ่นทั้งสามคน เวลาที่พูดถึงหนังไทยนะครับ ผมก็จะเห็นคอมเมนต์ประมาณว่าเบื่อหนังไทยแนวเดิมๆที่มีแต่หนังผีหนังตลกหรือไม่ก็หนังตลกผี หรือไม่ก็เป็นหนังแนว romantic comedy อะไรพวกนี้ คือแบบใครที่รู้สึกเบื่อหนังไทยนะครับ หนังไทยแนวเดิมๆเนี่ย ผมก็อยากจะหยิบยกเรื่องนี้ให้ดู คือสำหรับเรื่อง Red Life เนี่ย ส่วนตัวผมไม่ได้มองว่ามันเป็นการฉีกแนวของหนังไทยอะไรนะครับ ผมมองว่ามันเป็นรสชาติที่เราไม่คุ้นชินสำหรับหนังไทยมากกว่า ซึ่งสำหรับใครที่แบบอยากจะดูหนังไทยรสชาติใหม่ๆบ้างเนี่ย ก็เรื่องนี้ไงครับ ทีมสร้างเขาก็อุตส่าห์สร้างสรรค์มันออกมา ก็ช่วยไปรับชมแบบถูกลิขสิทธิ์กันด้วยนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวสำหรับผมนะ เรื่อง Red Life ก็ถือว่าเป็นหนังไทยที่ดีแล้วก็มีคุณภาพเรื่องนึง คือมันก็ไม่ได้ดีเลิศ perfect แบบดีจนไม่มีที่ติอะไรนะครับ จังหวะนรก จังหวะบงบง หรือว่าการตัดสินใจแปลกๆของตัวละคร หรือว่าการกระทำที่แบบมันไม่น่าจะเกิดขึ้นในชีวิตจริงอ่ะ มันก็มีเหมือนกัน ซึ่งเดี๋ยวผมค่อยไปว่ากันในข้อเสียแล้วกัน ตอนนี้ผมขอพูดถึงสิ่งที่ผมชอบก่อนแล้วกัน อย่างแรกเลยนะครับ ที่ผมชอบก็คือตัวเนื้อเรื่องตัวเนื้อหาที่นำเสนอเรื่องราวนำเสนอกลุ่มคนที่แสงส่องไปไม่ถึงหรือว่าแสงส่องไปน้อยมาก คือถ้าจะให้พูดตรงๆเนี่ยต้องขออภัยก่อนนะครับ ก็คือเรื่องราวของคนชนชั้นล่าง ที่ตรงนี้เนี่ยผมชอบนะ เพราะว่าความรู้สึกผมอะตัวหนังเขาสื่อเขานำเสนอออกมาได้เรียลมากๆ อันนี้คือมุมมองแล้วก็ความรู้สึกส่วนตัวที่ยอมรับเลยนะว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์แบบที่ตัวละครในเรื่องนี้ต้องเจออะแต่ด้วยความที่ตัวหนังเขานำเสนอแบบตรงๆแบบไม่อ้อมค้อม อย่างน้อยๆนะมันก็ทำให้ผมเนี่ยรู้สึกสนุกรู้สึกอินไปกับเรื่องราวที่อยู่ตรงหน้าได้อะคือก็ยอมรับนะครับว่าก่อนดูเนี่ยก็ทำใจไว้นิดนึงแล้วว่าหนังมันน่าจะมี ความน่าเบื่อมี part ที่แบบมันน่าเบื่อเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอดูจริงๆแล้วตัวหนังมันตรึงผมให้โฟกัสไปกับเนื้อเรื่องแล้วก็เนื้อหาเรื่องราวที่อยู่ตรงหน้าได้ตลอดทั้งเรื่อง แล้วก็อย่างต่อมาที่ผมชอบนะครับก็คือชอบที่ตัวหนังเล่นประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคมแบบตรงๆแบบตรงๆโดยที่ไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องมุบมิบอะไรเลยคือบรรดาหนังไทยที่แบบเป็นหนังทางเลือกหนังอินดี้อะไรพวกเนี้ยเวลาเขาจะสื่อเรื่องความไม่เท่าเทียมหรือว่าสื่อประเด็นทางการเมืองหรือว่าประเด็นอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะนำเสนอแบบอ้อมๆให้คนดูต้องตีความเองนำเสนอแบบผ่านสัญญะผ่านสัญลักษณ์อะไรต่างๆแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยการสื่อความหมายแฝงผ่านสัญญะผ่านสัญลักษณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีเพียงแต่ว่ามันลดระดับลดดีกรีลงแล้วทีนี้พอมันลดระดับลงแล้วเนี่ยมันก็เป็นผลดีกับคนดูครับเพราะว่าผู้ชมสามารถเข้าใจเรื่องราวได้ง่ายๆคือแบบคนดูไม่ต้องปีนบันไดดูแบบเวลาเราดูหนังอินดี้อะไรพวกนี้ครับ แล้วการเล่าเรื่องเล่าประเด็นความเหลื่อมล้ำในเรื่องนี้มันก็ไม่ได้เล่นท่ายากอะไรครับคือเล่าง่ายๆแล้วมันเป็นความง่ายที่คนดูสามารถจับต้องได้อะสามารถเข้าถึงแล้วก็เข้าใจได้ง่ายๆเออ แล้วในตัวหนังมันก็จะมีหลายๆฉากที่ตัวละครต้องเจอกับสถานการณ์ที่มันยากลำบากทั้งสองเส้นเรื่องเลยนะคือทั้งตัวละครของส้มแล้วก็ตัวละครของเต๋อซึ่งจุดนี้ครับมันแสดงให้เห็นเลยว่าในสังคมบ้านเราหรือว่าสังคมประเทศอื่นด้วยก็ได้การที่ชนชั้นล่างจะยกระดับจะยกฐานะตัวเองขึ้นมาเนี่ยมาอยู่ชนชั้นกลางมันเป็นอะไรที่แบบมันยากแบบยากมากๆยากเย็นแสนเข็ญมากๆอ่ะคือไม่ใช่ว่าตัวละครในเรื่องมันจะไม่พยายามเว้ยมันก็พยายามในแบบของตัวละครนั้นๆน่ะอย่างเต๋อเนี่ยมันก็จะมีฉากที่เราได้เห็นว่าเออมันก็พยายามที่จะไปทำงานสุจริตเป็นจับกังยกของแต่เพราะว่าด้วยองค์ประกอบต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างทางสังคมหรือว่าสภาพสังคมสภาพที่อยู่อะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กดทับตัวละครในเรื่องนี้เอาไว้อะกดทับแบบหนักมากๆอ่ะคือตัวละครในเรื่องนี้สมมุติมันมีจุดเริ่มต้นที่ลบสิบจบเรื่องแล้วมันก็แทบจะไม่มีตัวละครตัวไหนนะที่มันจะขยับขึ้นมาเป็นลบเก้าอ่ะคือไอ้พวกหนังประเภทดราม่าสู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้อยๆเนี่ยตอนจบถึงมันอาจจะไม่ได้ happy ending แต่ว่าเราก็จะได้เห็นพัฒนาการตัวละครอาจจะอย่างที่ผมบอกครับอาจจะขยับสมมติลบสิบอาจจะขยับมาเป็นศูนย์หรือว่าจากศูนย์ไปเป็นห้าอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นสูงมากก็จริงใช่ไหมแต่ว่ากับเรื่องเนี้ยมันไม่ได้ให้ความรู้สึกอย่างนั้นเลยอ่ะอย่างตัวละครไม้เริ่มต้นก็เป็น sex worker เป็นโสเภณีตอนจบมันก็ยังเป็นโสเภณีอยู่หรือว่าส้มที่ตอนแรกก็เป็นนักเรียนใช่ไหมตอนจบเนี่ยผมเข้าใจว่าคงต้อง drop เรียนแล้วก็มาทำงานพาร์ทไทม์เป็นเด็กเสิร์ฟในร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าตัวละครอย่างเต๋อที่ตอนจบพยายามจะออกจากวงจรชีวิตที่แบบมันบัดซบแบบนี้อ่ะแต่ส่วนตัวผมก็มองว่าเต๋อก็คงจะใช้ชีวิตแบบเดิมแหละเพราะว่าในฉากจบอะครับตัวละครเต๋อจะมองไปที่วงเวียนยี่สิบสองกรกฎาค ซึ่งคำว่าวงเวียนเนี่ยมันก็คือวงกลมใช่ไหมมันก็เหมือนกับวนลูปอะวนลูปไปเรื่อยๆอะชีวิตที่แบบวนเป็นวัฏจักรแบบเดิมอะหรือว่าตัวละครบางตัวก็หนักหน่อยคือตายไปเลยอะไรเงี้ยคือแบบแทบจะพูดได้เลยนะว่าตัวละครในเรื่องนี้ตอนจบมันก็ยังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยแม้แต่น้อย ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมชอบนะชอบที่ตัวหนังเขากล้าที่จะเล่นประเด็นความเหลื่อมล้ำแบบตรงๆแบบง่ายๆเลย ในส่วนของทีมนักแสดงอันนี้ผมก็ชอบนะคืออันเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะติตรงไหนเพราะว่านักแสดงแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยก็ สวมบทบาทนะสวมบทบาทเป็นตัวละครได้ดี ส่วนวิธีเล่าเรื่องจังหวะการเล่าเรื่องเนี่ยส่วนตัวผมก็มองว่ามันไม่ได้มีจังหวะไหนที่สะดุดหรือว่าน่าเบื่ออะไรนะครับส่วนตัวรู้สึกว่ามันก็ smooth ไหลลื่นไปได้เรื่อยๆ แล้วมันจะมีฉากหนึ่งที่ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าผู้กำกับเขาฉลาดที่จะเล่าก็คือคือฉากที่ส้มทำงานในร้านอาหารแล้วก็มีตัวละครสำคัญอีกตัวหนึ่งเข้ามาเนี่ย แล้วเพลงที่เป็นเพลง background ของฉากนั้นเพลงประกอบเป็นเพลงของ Polycat มั้งถ้าผมจำไม่ผิดซึ่งมันเข้ากับจังหวะของเนื้อหาในฉากนั้นได้แบบลงตัวมากๆอ่ะ ในส่วนที่เป็นข้อเสียแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าตัวหนังเนี่ยมันยังมีจังหวะนรกจังหวะโบ๊ะบะการกระทำที่แบบมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลของตัวละครอ่ะอย่างมันจะมีฉากที่ไมค์ไปกำลังดิวกับลูกค้าเลยว่าแปดร้อยได้ไหมพี่อะไรเงี้ยแล้วไอ้เต๋อก็มาเห็นก็แบบอยากจะเอาแหวนที่แบบแหวนแต่งงานอะเอามาให้ซึ่งแบบมันดูไม่ถูกเวลาถูกที่ถูกเวลายังไงไม่รู้อะไอ้ฉากเนี้ยมันก็เลยให้ความรู้สึกที่แบบมันดูตลกร้ายๆแต่ว่ามันก็ขำไม่ออกแล้วมันดูแปลงๆสำหรับผมนะคือในฉากนี้ซีนนี้ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าในชีวิตจริงมันไม่น่าเกิดอะไรแบบนี้ได้อะแล้วก็ข้อเสียเล็กๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือบางปมประเด็นของบางตัวละครเนี่ยก็ถูกบอกเล่าแบบผิวเผินผิวเผินไม่พอยังไวด้วยซึ่งตรงเนี้ยผมเข้าใจแล้วว่าจังหวะการเล่าเรื่องในช่วงหลังๆของเรื่องเนี่ยในช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันก็ต้องมี speed ที่เร็วขึ้นนะครับมันจะต่างกับครึ่งแรกของเรื่องนะที่เล่าไปเรื่อยๆ speed แบบคงที่พอช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันก็เริ่ม up speed ขึ้น ยิ่งช่วงคลายปมเนี่ยก็ต้องมีสมาธินิดนึงในการรับชมนะครับ ก็สรุปภาพรวมแล้วกันนะครับสำหรับเรื่อง Red Life ก็เป็นหนังไทยที่ พูดได้เลยว่าผมชื่นชอบอีกเรื่องนึงมันอาจจะไม่ได้ยอดเยี่ยมในทุกๆด้านนะครับมันก็ยังมีข้อเสียอยู่บ้างแต่ว่าในแง่ของเรื่องราวเนื้อหาที่เขานำเสนอออกมาเนี่ยมันดีจริงๆก็เป็นหนังไทยที่ผมแนะนำนะแนะนำให้ลองรับชมดูนะครับเนื้อหามันอาจจะดูหม่นๆดู dark ๆแต่ว่ามันดีจริงๆนะครับอันนี้ผมแนะนำจริงๆ คิดเห็นยังไงบ้างครับกับเรื่อง Red Life ใครที่ดูแล้วชอบไม่ชอบตรงไหนพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับ Dopaiherrขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ก่อนจากกันไปก็เช่นเคยครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของพวกเราก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ